กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับทุกคนในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการสอนเพื่อนนะครับถอนเงินในตัวเกมหรือว่าแอป CrazyHero นะครับแล้วก็ถ้าผมพูดชื่อผิดตรงไหนนะครับหรือว่าพูดให้เพื่อนไม่เข้าใจตรงไหนนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาทำการถอนตรงรูปใบเงินนะครับจะเป็นตัวใบเงินนะครับซึ่งเหรียญนะครับจะมาสอนเพื่อนนะครับถอนเงินด้วย เกี่ยวกับเกมนี้นะครับหรือว่าแอปนี้สำหรับการถอนเงินขั้นต่ำจะอยู่ที่ประมาณ 10 บาทนะครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการหาเหรียญเราจะสามารถหาได้จากการเล่นเกม การเชิญเพื่อนการทำภารกิจแล้วก็จะเป็นพวกการดูโฆษณานะครับ หลักๆเราจะสามารถหาเหรียญได้จากพวกนี้เลยแล้วก็อันแรกนะครับให้เพื่อนกดเข้ามาตรงแถบมุมบนด้านซ้ายมือเลยนะครับจะเป็นรูปเหรียญนะครับเพื่อนๆได้เห็นอยู่นะครับตัวนี้เลยนะครับหนึ่งที่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการถอนเงินตัว แบบที่เราสุ่มนะครับแล้วก็เล่นได้ตัวใบเงินนะครับเราจะมาเลือกการถอนเลยนะครับเดี๋ยวจะเอาไปจำนวนเงิน375 บาทนะครับแล้วก็กดเบิกเงินแล้วก็กดถอนได้เลยนะครับ สำหรับหน้าของตัวนี้นะครับผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะสามารถถอนเงินได้จริงหรือเปล่านะครับส่วนตัว เหรียญนะครับจะสามารถถอนได้แน่นอนนะครับแล้วก็จะมาสอนเพื่อนหาเหรียญก่อนดีกว่านะครับกดเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับการหาเหรียญวิธีแรก ให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาได้เลยนะครับนี่ ก็จะเป็นการเล่นง่ายๆนะครับเพื่อนๆ นี่ เราแค่นะครับอยู่ยังไงนะครับให้รอดก็พอนะครับสำหรับเกมนี้นะครับหรือว่าแอปนี้ แล้วก็เราไม่จำเป็นต้องรับเหรียญก็ได้นะครับ กดยินดีรับนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นเกี่ยวกับการเชิญเพื่อน หนึ่งคนนะครับได้รับสูงสุดอยู่ที่ ประมาณ 3,500 เหรียญนะครับแล้วก็จะได้รับทั้งหมด12ใบเงินนะครับนี่แล้วก็ต่อไป แล้วก็พอเรากดเข้ามาตรงหน้านี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับหน้าของงานประจำวันก็คือภารกิจของเรานั่นเองนะครับซึ่งภารกิจก็จะมีเกี่ยวกับนะครับการแบ่งปันทุกวันนะครับการดาวน์โหลดแอปการดูวิดีโอนะครับหรือว่าการ ดูโฆษณานั่นเองนะครับแล้วก็แต่ละอันนะครับเราจะสามารถ ดูได้นะครับทุกอันเลยสามารถทำได้ทุกอันเลยแล้วก็เหรียญนะครับบางอันอาจจะได้เยอะนะครับบางอันอาจจะได้น้อยก็มีนะครับซึ่งนะครับเหรียญที่ได้น้อยสุดก็คือประมาณ 30 เหรียญนะครับก็คือภารกิจเกี่ยวกับการดูวิดีโอนะครับ5ครั้งนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ต่อไปนะครับเพียงแค่นี้นะครับก็จะหมดแล้วนะครับสำหรับวิธีการหาเหรียญไม่ค่อยเยอะนะครับสำหรับวิธีการหาเหรียญในแอปนี้นะครับไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่นะครับหลักๆเราจะสามารถหาได้จากพวกนี้แทนนะครับแล้วก็การถอนเงินนะครับให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาแถบมุมบนด้านขวามือจะเป็นรูปเหรียญนะครับเพื่อนๆพอเรากดคลิกเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะเจอรูปแบบหรือว่าหน้าตาแบบนี้นะครับให้เพื่อนกดเข้ามาตรงคำว่าถอนออกทั้งหมดนะครับแล้วก็กดถอนเลยนะครับหนึ่งที่เฮ้ยทุกคนตัวนี้นะครับถอนไม่ได้นะครับ1วันเราจะสามารถถอนเงินได้1ครั้งนะครับเพื่อนๆอาจจะเข้าวันไหนก็ได้นะครับภายใน1ถึง3วันนี้นะครับหรือว่าอาจจะเข้าพรุ่งนี้เมื่อลืนนี้ก็ได้นะครับสำหรับการถอนเงินนะครับแล้วก็สำหรับใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดตารางคลิปไปเลยหรือว่าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ